ท่านผู้ชมที่เคารพ ข้าวนั้นมีค่า แต่สิ่งที่ทำให้รวงข้าวสวยงามอร่ามตา นั่นก็คือต้น หนูน้อยคนนี้ เธอผ่านการเป็นต้นกล้าอันบอบบางมาอย่างอดทน จนได้เป็นต้นข้าวที่งามสง่า และพร้อมที่จะออกมายืนอยู่หน้าเวที ท่านผู้ชมที่เคารพ สุปริยาแปลว่า ผู้เป็นที่รักยิ่ง และสาวน้อยคนนี้ ก็มีพร้อมทุกสิ่ง ที่จะทำให้ทุกท่านยิ่งกว่ารัก เธอคือนักร้องสาวดาวรุ่ง เพชรเม็ดงามของวงการลูกทุ่ง เธอคือดาวรุ่งจากเมืองกาญจนบุรี ที่ทุกท่านให้ความรักและความเมตตา ท่านผู้ชมที่เคารพเสียงปรบมือหนึ่งต้อนรับ ต้นข้าวสุปริยาดวลเพลงชิงทุนครับ
ล้นเกล้า เผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขออภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา